ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet
ครับวันนี้คือจะมีเกมมาให้เพื่อนเล่น
มา
โดยที่ว่ามีโบนัสด้วยอ่า
ไอ้
อ่า
เฮ้ยไม่รู้เลย
อ่า
อ่า
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
อ่า
ครับก็คือวันนี้ผมมีแอปชื่อ
โอมิโอมิ
Omi แอป
O M I
ก็คือข้อแรกนะ
ครับ
อ่า
ต้องใช้เขาของตัวเอง
อ่า
คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีอยู่ในเครื่องที่กูให้โหลด
เป็นในเขาตัวเองรูปตัวเองเป็นตัวเราเองจริงๆ
ใช่ใช่เป็นตัวเป็นตัวเอง
easy
ข้อสองก็คือว่าให้ทุกคนน่ะเลือกเลือกสาวในแอป
อ่า
เอามีเยอะ
อย่าอย่าอย่าขอร้องอย่าชนกันแบบวันนั้น
เอาถ้าชนถ้าชนกันก็เป่ายิงฉุบเอา
ได้ได้ได้
มึงยังเคยชนเลย
ชนกับมึง ชนอ่ะอ๋อชนกันเอง
คือคือจะมีผู้ชนะแค่หนึ่งคน
อ่า
ชวนเขาไปช้อปปิ้งใช้ตังค์ให้หมด ถ้าถ้าไม่หมดไม่ต้องปิดกล้องคนชนะจะได้ budget ไปเลี้ยงผู้หญิงแล้วก็เลี้ยงตัวเองด้วยคือในระหว่างในระหว่างที่จีบผมจะมีคำใบ้มาอันนี้คือคำใบ้อาจจะมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะจบที่ไหนมาตัวจริงหรือเปล่าห้าห้าห้าเหนื่อย คืออันเนี้ย ผมจะมีโบนัสแยกให้อีกอันนี้คือเลเวลแรก
อ่า
อ่าเลเวลแรกจะได้แผ่นละยี่สิบสมมุติว่าเขาพิมพ์ตอบกลับมาว่าห้าห้า
อ่าได้แล้ว
หรือว่ามีประโยคพวกนี้มีคำอยู่ในประโยคนั้นแต่ว่าห้ามสั่งเขาพูดนะอันนี้เลเวลสองครับมันก็จะยากขึ้นมาหน่อยเช่นหิวข้าวอยู่บ้านพี่ใช่จุดๆๆใช่ไหมคะก็คือชื่อพวกมึง
อ่า อ่า
เอาประมาณนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องมีค่าหรืออะไรใช่ประมาณนี้ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่นี่
ไม่ต้องเป๊ะอ่า
อ่
มันก็จะมีคำ
อ๋อนี่ก็จะ
า
ว่าก็ต้องถามเขาอยู่ปีอะไรเขาก็ตอบมาอันนี้แยกกันเองนะคือใครได้ปุ๊บตัดออก
ยากหน่อย อ่า อ่า อ่า
อันนี้ก็คือปึงละห้าสิบครับอันนี้คือเลเวลที่สาม
อ่า
love love อะไรเงี้ยมาหาหน่อย Omi app นี่ลูกค้าลืมไม่ได้เขินนักศึกษาอันนี้ก็คือใบละร้อยใครได้ปุ๊บโชว์กล้องหยิบออก
อ่า อ่า
เซตสี่มาอ่ะเซตสี่คืออันนี้จะมีชอบอ่ะรักรักก็คือตามตามต่อด้วยชื่ออ่ะคิดถึงตามด้วยชื่อชื่อจุดจุดหล่อมากก็ถามว่าพี่หล่อไหมอะไรอย่างงี้แย่งกันเองนะอันนี้คือใบละห้าร้อยเซตสุดท้ายครับก็จะมีง่ายอันหนึ่ง Starwin Narkthongpet
อ่า
อันนี้คือชื่อช่อง
อ่า
แล้วก็คบกันไหมเป็นแฟนกันไหมเอาประมาณนี้ก็ได้ไม่ต้องเป๊ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
หลอกล่อเองก็ได้
คือไม่ใช่คือถ้าใครพิมพ์มาอย่างนี้กูกลัว กลัว
อ่ะหลอกล่อยังไงก็ได้อ่ะอันเนี้ยคือใบละใบละสองพัน
คำละสองพันเหรอ
เนี่ยครับสองพันสองพันสองพัน
แล้วถ้ากูมาทีสามคำเลย
ก็หกพัน ข้อสี่ก็คือว่าใครสามารถนัดได้คนแรกวันเนี้ยเราจะต้องนัดใครก็ได้เอามาไงก็ได้หนึ่งคน
หนึ่งคน
อืม
นัดเจอที่ไหนก็ได้
อ่า
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลย
โอ้โห
ใครใครได้คนแรกคือชนะ
คือจบเลยคือเกมจบ
ใช่เกมจบแล้วก็พาไปช้อปปิ้งเลยข้อสุดท้าย
เออคือเกมจบ
ครับ
ก็คือว่าเงินทั้งหมดเนี้ยสมมุติว่าถ้าได้ไปปุ๊บจะต้องถูกหารไปหาผู้ชนะก็คือว่าถ้าคนแพ้ก็จะต้องเสียตังค์ตัวเอง
อืม
หารไปให้มึงหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแล้วมึงคิดดู
ก็ก็คนละประมาณสามพันกว่าบาท
สามพัน
สามพันเออ
โอเค
โอเคครับตอนนี้เราได้เรียงโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยนี่
ไม่ไหวแล้ว
คือตอนนี้ผมทำให้เครื่องทุกเครื่องอ่ะเป็นพรีเมียมพอเป็นพรีเมียมปุ๊บจะได้รู้ว่าใครมากดไลค์เราจะได้
ครับ อ่า อ๋อ
อ๋อ
จะได้จะได้ประหยัดเวลา
อ๋อจะได้ง่ายๆดิว
ประหยัดเวลาและ
ใช่ประหยัดเวลา
ง่ายเลยเออโอเค
และดีอย่างหนึ่งนะเป็นพรีเมียมคือเราปัดขวาได้ไม่อั้นเลยคือกดไลค์อ่ะไม่อั้นเลย
เอาเหรอ
เอามึงรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้ากูรู้กูโถมึงก็รู้อยู่แอปพวกนี้
หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ผมใส่โปรไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นมาข้างๆก็คือว่าแอปนี้คือมันจะดีอย่างหนึ่งว่า
อ่า อ่า
อัพรูปสิ่งของไม่ได้เคยปัดไปแล้วเจอแบบว่ารูปแมวปะ
ไม่ในตัวแอปอ่ะเขามีระบบป้องกันเหมือนประมาณว่าคือถ้าเห็นหน้าไม่ชัดอ่ะคือเขาก็จะให้เราอัพรูปใหม่
อ่า ใช่เพราะว่าเพราะว่าผมลองปัดปัดเล่นเมื่อวานมัน
อ๋อ
อ่า
มันมีแต่หน้าคนแบบ
ใช่คือแบบคนเพียวๆอ่ะคนชัด
มัน เออใช่ใช่
คืออย่างที่บอกแค่อย่างเงี้ย
มันจะเป็นหน้าตรงคนอย่างนี้เลยเว้ย
ๆใช่
เออ
อ่า
คือถ้าเราสไลด์
ซ้าย
สไลด์ซ้าย
แสดงว่าเราไม่ถูกใจ
แสดงว่าเราไม่ชอบคนนี้
อ่า
สมมุติว่าถ้าเราสไลด์ขวาแบบนี้
อ่า
ปึ๊บ
แสดงว่าเราชอบแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน
อ่า
crush
คลาสอ่า
crush
อ่า crush คือว่า
crush คือชอบสุด
กด
ชอบสุดๆสุดๆไปเลยอ่ะ
ใช่ชอบสุด
ๆชอบมาก
คือแบบคนที่เห็นจะรู้เลยมันจะขึ้นที่เขาว่าแบบมีคนอะไรนี่เขา
ๆใช่ใช่พอสมมุติว่าสมมุติว่าแบงค์สมมุติว่าเป็นหน้าแบงค์เอาหน้าแบงค์ใส่
อ่า
อ่า
แล้วผมกด crush
ปึ้ง
ปุ้งเขาก็จะรู้ว่าผมอ่ะชอบ
ไปโผล่ที่เครื่องผม
ๆคือเอาง่ายๆคือปัดได้เลย
คือคือส่วนใหญ่นะ
น่ารัก
อยู่ในเกณฑ์ดี
โอเค
ส่วนใหญ่อยู่ ในเกณฑ์ดี
A B C B บวก
ใช่เออประมาณ ประมาณ C บวก B บวกขึ้นไป
A B C B บวก อ่า
โอเคดูนะครับผม
เอาเลยครับ
อ่า
ผมไม่เลือกเลยใครก็ได้
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยคนเดียวกันเลย
เออเออนั่นแหละใครก็ได้
อ้าวแมท
เอาแมทแล้วเนี่ยเนี่ยโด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 นเข้าไว้ครับผมเนี่ย
เฮ้ยนี่เขาเขามีคำถามเลยนะแบบเขาตั้งคำถามมา
ผมบอกเลย
ใช่มีควิกมีควิก
แบบให้ให้เราตอบ
อ๋อมี quiz
อ่าเขาจะได้รู้ว่าแบบ เราสนใจ
quiz quiz คือฟังก์ชันของผู้หญิงแบบว่าจะถามต่อว่าสนใจเรื่องอะไรแล้วแต่เขาตั้ง
อ่าใช่ อ่า
ไอ้ญาติมึงจริงเหรอ
ญาติมันจริง
ไหนไหนขอดูชื่ออะไร
นามสกุลเดียวกัน
เป็นรุ่นน้องผมที่โรงเรียนเสือกเป็นญาติมัน
อะไรอ
เอาจอผมขึ้นเลยพี่
สมมติสมมติ
มาครับตอนนี้ผมเจอแล้วหนึ่งคนเป็นนักศึกษา
จะ มึงเล็งคำอะไรเนี่ย
นี่กูทักทุกคนเลย
นี่ครับ
ผู้ชายทุกคน
เป็น
เฮ้ยถ่ายรูปมันแล้ว
อ้าวอุ้ยไม่ไม่มีถ่ายรูปส่งคือแอปนี้ดีครับเพื่อนๆมีถ่ายรูปส่งด้วยครับ ทำดี
ใช่เหรอวะไอ้แบงค์มึงมึงมึงคุยใหม่แล้วเขาถ่ายรูปให้มึงดูเหรอ
รู้จักช่องซุงไหม
เออเชี่ย
เวอร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูดูแชทมันดิ
มึงดูเลยไอ้เหี้ยมึงคุยเมื่อเช้าไอ้ห่านี่ครับผมอ่ะจะเล่นแบงค์พันแรกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเอาฟังก์ชันนี้ดีกว่าจะได้เนี่ย see who likes you
อ๋อ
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 จะได้
อันนี้
จะได้รู้เลยอันนี้คือฟังก์ชันของพรีเมียมนะครับคือคือต้องใช้พรีเมียม
อ๋อ จะรู้ว่าใครอ่ะจะ
เนี่ยพอ
ใช่
รู้ว่าใครแมทกับเราแล้ว
พอพอเราปัดปุ๊บยาปุ๊บ
คือแมทเลย
อ๋อนี่คือกดได้เลยเหรอ
อ่าแมทเลย
จะรู้ว่าใคร
โอ้ยเออว่ะ
เออใช่คือแบบเขาเขาก็เลือกเราเราก็ไปแบบ
อ๋อ
อ๋อเออว่ะว้าว
ว้า
อ่ะอันนี้เข้าทางผมเลยไม่เจอกันมานานหลายปีงั้นอ่ะ ต้องบอกว่าแล้วเรียนอยู่
จอขึ้นว่ะจอขึ้นเลย
ปีไหนแล้วเอาจอขึ้นด้วยนะครับ
เฮ้ยถ้าส่งแบบจุ๊บได้เลยป่ะถ้าจุ๊บอย่างนั้น
ไม่เอาดิก็ ไอ้แบงค์เล่นเหลี่ยม
อ๋อ
เออ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมนี่
มึงหิวอ่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้แบงค์หิวอ่ะ
นี่ผมได้ปีหนึ่งแล้วทุกคนถามถามว่านี่อยู่ปีอะไรเขาบอกว่าปีหนึ่งจ้านี่ได้แล้วมา
ตรง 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 ตรง
ห้าสิบบาท
พี่ครับขึ้นจอผมครับพี่เฮ้ยทุกคนมึงดูพร้อมบวกแล้วนะ
แป๊บนึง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 
พิมพ์แล้วนะ Starwin Narkthongpet นะ S T A R วินนาคทองเพชรนี่ครับ
แล้วก็โชว์สองพัน สองพันสองพัน
สองพันเลยเหรอ สองพันอยู่ในกระเป๋าผม
อ้าวปีสี่ผมได้ปีสี่ทุกคนเหรอกูถามทุกคนเลยอายุต่างกัน
ดีค่ะกูเหมือนเห็น
มาแล้วปีสี่ครับผม
มีมี
ดีค่ะ
ทำไมกูไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยปีสองกูได้ปีสองเรียนอยู่ปีสอง
ไปยังไปยังปีสองอ่ะ
ปีสองยังเท่าไหร่ห้าสิบบาท
นี่ผมได้อีกอันหนึ่งแล้วอยู่หอผมถามว่าอยู่หออยู่หอหรืออยู่บ้านบอกว่าอยู่หอจ้าเสร็จ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมผมมีแล้วครับว่าโอมิ
ทำไมเขาไม่ตอบกูวะ
นี่นี่ดูโอมิขึ้นจอนะผมได้แล้วครับ omiapp นี่มา
เขาขอถ่ายรูป
อันนี้อันนี้ห้าร้อย
มา
ว่าจริงหรือเปล่า
เออ
ตัวจริงเปล่ามาได้แล้วนี่คืออันนี้ไป ยี่สิบบาท
สามหันหน้ามายิ้ม ยิ้มสุดสองนิ้ว
ไอ้แน่เหรอ
เออ
โอ้ยมึงเล่นญาติเพื่อนซะแล้ว
กินข้าวยังผมถามเขากินข้าวยังอิ่มมาเขาตอบกลับมาทำไมอ่ะ ทำไมต้องหาเรื่องกูด้วยวะ หิวข้าวเหอะหิวข้าวเหอะหิวข้าวเหอะ ทำไมไม่มีใครตอบกูเลยวะ
คือสำหรับใครที่อยากหาเพื่อนในแอปนี้นะทุกคนคือบอกว่า
ปั่นจัดอะ
เออคือมันสนุกนะ
คือสนุกสนุกมาก
คือตอนนี้ เพื่อนๆไม่ค่อยตื่นเต้นงั้นผมจะรวมเอายี่สิบกับห้าสิบออกแจกไปร้อยเดียวหมดเลย
โอ้โห พี่เต้ขายบราวนี่ปะ
อ่ะได้ไงเบานี่
บราวนี่ โอ้โหแบงค์โอ้วายวาย
ชูกล้องชูกล้องด้วย
ป้าง พี่เต้ขายบราวนี่หรือเปล่า
นี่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 ดูที่พูดไปตอนแรกจำได้ไหมทุกคนเนี่ยคือสมมติว่าถ้าเราอะลงรูปที่แบบว่ามันไม่มันไม่ชัดอะมันไม่เห็นหน้าเราเต็มๆอะ
โอ้ยเขาไม่ตอบนะทุกคน
มันจะขึ้นแบบนี้แหละ
เฮ้ยฝันดี
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมี
เฮ้ย นี่อะไรวะ
มึงเอาจะพูดว่ามึงรู้ว่ากูพิมพ์ไปว่าอะไรกูแมทปุ๊บง่วงนอนอ่ะฝันดีอาทิตย์หน้าฝันดี
ว่า
เฮ้ยได้ว่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ได้อีกแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยกูได้นี่
ไหน
นี่ดู
มึงคนพิมพ์อะไรวะ
ไม่กูถามว่าซุงเต้สามแบงค์คิดถึงใครที่สุดเขาบอกว่าคิดถึงพี่สามสุด
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
ห้าร้อย
ได้ว่ะได้ว่ะขอบคุณมากถ้าดูอยู่นะขอบคุณมาก
ตอนนี้เรา match กันเยอะมากแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเป็นฟังก์ชันพรีเมียมอ่ะมันจะสามารถ search ชื่อได้
อ๋อเหรอ
อ่าจอผมขึ้นสมมติเมื่อกี้โมฮะ
อ่า
โมสวย นี่เราก็ search ได้ว่าโมเนี่ยมันก็จะขึ้นมา
อ่า ดีอะดี เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหา
ใช่ใช่ได้ไม่ต้องเลื่อนเพราะว่าตอนนี้ feed เต็มไปหมดเลยครับ
รักพี่สามโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ แล้วดิวคนไปฟิวเจอร์ได้แล้ว
อ้าวจบ คนไหนวะ
โอ้ยเขาเขาอยู่รังสิต
เออก็อยู่ใกล้ไง
โอ้ย เอาเรื่องแล้วล่ะขอร้อง
ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้ง ชื่อแก้ชื่อได้พรีเมียมแล้ว
ไม่อะคนพารวย
สุด
สุด
สุดที่รัก
โอ้ยสุดที่รัก
นะครับ
ตอนนี้เราจะมาดูจอแบงค์นะแบงค์คุยอะไรดีจ้าสวัสดีทำยายหยอปักผ้าเงอะ
สัตว์มือนี้
อ๋อตากผ้าใช่ไหม
ตักปักผ้าปัก
อ่าเขาจะ ปักผ้า
มึงดูไปเรื่อย
เย็บเย็บ
อ๋อปักปัก
ๆเออ เออ
เมืองเอกอ๋อใกล้ๆเลย
โอ้มอลังสิต
อ๋อ เราเกษตรไม่ไกลเราเรียนรังสิตไม่ไกลเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพาม
มีมุก มุกเดียวไอ้เต้เลย
ขอโทษ
ตอนนี้เราจะมาดูยอดกันว่าได้เท่าไหร่ อาสามนับโชว์
พันหนึ่งพันห้าพันหกพันเจ็ดพันเจ็ดเจ็ดสิบ
ผมได้สองร้อยสามร้อยสามร้อยยี่สิบบาท
ผมได้ สี่ร้อยยี่สิบ
ไอ้เหี้ยใกล้กับกูเลย
ไอ้แบงค์อ่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ
โอ้
มึงได้ผู้หญิงอีกเฮ้ย
โอ้
แล้วมึงไปเปย์ตัวเองอีก
โอ้
โอ้
เดี๋ยวกู
รวย
รวยครับรวย
คือ เราจะไปกดเงินมาให้แบงค์อีกหนึ่งหมื่นออกให้แบงค์อีก
อ่า
สามพันสามร้อย
อืม เพื่อให้แบงค์ไปมีความสุข
ปัดเศษให้กูแล้วกันนะสามพันสามร้อยไปเจอกันที่
อ่า
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์
เจอเจอว่าเดี๋ยวเราขับรถไปกันจริงๆไปเลย
โอเค ไป
ไปเลยไปเลยป่ะ
ไปเลยครับไม่ไหวแล้วฮะ
เขาบอกเขาออกมาเลยป่ะ
เขาออกมาตั้งแต่กูพิมพ์แล้ว
ไปเก็บของกัน
นี่ครับไปเราไปดูเพื่อนๆกันเดี๋ยว
ได้
ผมผมได้ผมได้ตังค์ก็พอใจแล้ว
แค่กระเสียเลยว่ะอ่ะ
ผมเอาจริงๆนะ
ของผม ผมจ่ายครบแล้วนะครับสามพันสามเนี่ยสามพัน
ไม่อยากรับตังค์มึงเลย
อ่ะไปไปไป
อีกสามพันสามร้อยเอา
เหมือนกูเป็นเจ้าหนี้ถ่ายตังค์
มาดู
เอาเหลือสามคนนึง
เอาสามสามสามมีคน
อ่ะสามพันสาม
เนี่ยบัญชีกูเหลือร้อยเดียวแล้วนะ
หนึ่งสาม สามสาม
มึงเอาไป
โอเค
เหนื่อยวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนให้ตังค์ผมจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้ให้หมดเลย
เจอกันครับ
เจอครับตอนนี้
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอเคครับ
โทรเลยโทรเลยเขาอยู่ไหนแล้วโทรเลย
ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงฟิวเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้
โทรเลยแบงค์โทรเลยโทรเลย
ไม่ไหวแล้ว ว้า
ดูแค่นี้
ขเมียตะปลุดขเมียตะปลุด
เอาไหม
ออกไปเลยไหมหรือว่ายังไง
ออกไปเลยไหมเหรอ
อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างในร้านอะค่ะ
สตาร์บัคเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
สตาร์บัคสาขานี้ปะชั้นชั้นไหนครับ
ชั้นหนึ่งค่ะ
โอเคเดี๋ยว
สั่งเมล
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไป
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดินไปหาครับ
รอหน้าร้านก็ได้ครับ
รอหน้าร้านเลยใช่ไหม
รอ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
กินอะไรไหมครับสั่งสั่งเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มือ
ไม่เอาไม่ใช่เหรอ
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉาครับ ก็จะถึงสตาร์บัคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปดูดู reaction แบบของจริง
สู้ๆเพื่อนทำให้เต็มที่อย่าให้เสียชื่อ
Easy ไม่ไหวแล้วแล้วดิวคนไปฟิวเจอร์ได้แล้ว
สู้ๆเพื่อนทำให้เต็มที่อย่าให้เสียชื่อ นี่ไง
อ๋อโอเคอยู่
โอ้ยแหม
ไปเร็วไปเร็ว
เห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเราเจอแล้ว สวัสดีครับชื่อตังเมครับ
สวัสดีค่ะตังเมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากฝากเพื่อนผมด้วยนะ
เป็นเป็นเป็นไงบ้างครับสบายดีครับ
สบายดีค่ะ
ไป
ตอนนี้เราจะไปไหนกันดีอ่ะ
อยากไปไหน
ไป จะเราจะแวะอะไรก่อนดีกว่า
เอาเอาง่ายๆตังเมอยากได้อะไรไปเลย
อันนี้แบบไม่แพงมากกรุบกริบ
เฮ้ยถูกไปอ่ะ
เออถูกไปเหรอ
เราไปร้านแบรนด์ได้ไหม
ได้เดี๋ยวมีอีกหลายร้านอันนี้ร้านแรกก่อนเนาะแต่ว่า
ได้ ขอแบบ ขอแบบ หนักหนัก
หนักๆเลย
หนักหนักๆเลยแบบปึ้งเดียวเลย
แล้วก็แบบว่าอุ๊ยอยากอยากไปหลายๆที่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์จะพาไปเลือกรองเท้าสักคู่
โอ้
โอเคอะครับ
เนาะก็ต้องมีรองเท้าเนาะได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลือกรองเท้า ตอนนี้ก็แบบโชคดีเขามีจัดงานพอดีผมก็เลยแบบเดี๋ยวพามาซื้อรองเท้าวิ่งสักหน่อยนี่ ไหนไหนยืนยืนยืน
เฮ้ย อยู่ไหนวะ เออได้อยู่นะ
เฮ้ยเท่เท่ผ่านไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันอันนี้ไม่ดูราคาเลยไปซื้อเลยทีเดียวไปจ่ายตังค์ครับ
เออ
เท่าไหร่ครับผม หนึ่ง
หนึ่งพันบาท
อ๋อพัน
เฮ้ย
โคตรถูกพันเดียว
ว่า
ปกตินะก่อนหน้านี้เคยคุยทีหลายๆคนไหม
ก็เคยก็ต้องเคยบ้างแบบช่วงที่แบบเออ popular อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคุยหลายๆคนในเวลาเดียวกันอะมันเหนื่อย
อ่า อ่า
ใช่ปะคือไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่ว่ามันเหนื่อยแบบว่าแบบไปตอบต้องตอบประโยคเดิมๆซ้ำๆแบบกินข้าวยังสิบคนอย่างเงี้ย
เป็นเป็น โหสิบคนเลยเหรอ
เออ
อ๋อคุยทีสิบคนเลยเหรอ
อะไร ไม่ตอนนั้นตอนนั้นไงย้ำว่าตอน
สิบคนเหรอ สิบสิบคนก็โหดนะ
เออ <laughs> คือแบบว่าตอบแบบหลายๆคนแล้วก็แบบตัวเราเองเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังมาก็เออ
อ่า
ขี้เกียจคุยแล้วก็คุยแค่คนที่เราสนใจจริงๆ
ก็ใช่ย่อย
อันนี้สินค้าด้านในนะคะคุณลูกค้า
โอเค นี่ครับเขาเวลาสาวๆจะซื้อของก็จะประมาณ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเป็นนักศึกษาด้วยไหมคะ
ไปไหนกันต่อดีโอเคครับ ตอนนี้เราก็
เล็งอยู่เล็งอยู่
มาถึงร้านเสื้อผ้าแล้ว
ร้านที่
ก็ ตอนนี้สาวก็อะไรว่าคุณตังเมฮะตังเมก็เขาเรียกว่าอะไร คุณตังเมก็เจอเจอร้านที่ใช่แล้วก็คือเดี๋ยวเขาก็จะไป
ใช่ ตาแบบเป็นประกาย
ซื้อ เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวเรารอ
โอเค
เดี๋ยวเรารอมีอะไรให้ช่วยเลือกเรียกโอเคอะ
ได้ได้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
เย้
เยอะมากก็คือทะลุงบมาแล้วคือตอนแรกเงินน่ะจะอยู่ที่หนึ่งหมื่น
แล้วเราเราจะเปลี่ยนชุดกันไหมเราเปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไหมชุดหนึ่ง
อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหม คือคิดว่าชุดไหนจี๊ดสุด
จี๊ดสุดเหรอ
เขาแบบเห็นปุ๊บแบบเหวอ
เวอร์เลยเหรอมาลาย
แล้วแบบ มาลายเดี๋ยวเป็นมาลายครับทุกคน
หมาลายหมาลายหมาลายเออหมาลาย
เดี๋ยวรอตอนเปลี่ยนชุดครับ ไป โอ้ มา ธรรมดาที่ไหนวะ เฮ้ย หมันเขี้ยวเว้ย เขี้ยวน่ากลัวว่ะน้องๆพี่พี่พี่บอกก่อนว่า พี่แซวเล่น
พี่ผมไม่เจอตั้งนาน
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
เออเออเออ
โทษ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 
เอออย่านี่กูของจริง
ลืม
เออ
เอ้ย ไม่
โอเคขอบคุณมากจ้ะ
อย่าแล้วเราเขาจะบอกความจริง
ว่า
โอ๊ย เหี้ยไม่ใช่โรคจิตกันในสัตว์ตัดออกผมจะบอกความจริงว่า
อะไรวะ
เงินที่ช็อปไปตรงเนี้ยไม่ใช่เงินผมนะ
อุ้ย
เงินนี่ครับ
เราใช้เงินได้แบบว่าคุ้มค่ามากๆ
เออสบาย
ทุกบาททุกสตางค์นะคุ้ม
ทุกบาทคุ้ม
ใช่ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ทุกคน
เออ
นี่ถ้าไม่ได้แบบโอมีนะไม่ได้เจอ
เออ
เออคือไม่
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณแอปด้วย
ต้องต้องขอบคุณแอปโอ
ใช่ต้อง
กับ
มีเลย
ขอบคุณแอปด้วย
กับลูกค้า
ใช่
Starwin Narkthongpet ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ Starwin Narkthongpet
อ่านี่ เย้
เย
งั้นก็ตังเอเดินทางปลอดภัย
้
บายบายครับ
ครับ
ค่ะเช่น
สวัสดีครับ
เจอกัน
กันนะคะขอบคุณมากวันนี้สนุกมาก
ขอบคุณมากๆนะวันนี้ขอบคุณครับ เจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณโอมีมากครับบ๊ายบายกลับดีๆกลับดีๆครับบ๊ายบาย
ค่ะ thank you มาก
นี่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกดแชร์ด้วยผมอย่างชอบเลยครับเพื่อนๆเจอกันขอบคุณครับ
ครับ อ้าว
อ้าวแม่งทำลายข้าวของ อ้าว
เจอกันครับ บ๊ายบายขอบคุณ omiapp ครับ